เอาละครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับ iQOO นะครับ สิบเอ็ด เป็นมือถือ iQOO นะครับ รุ่นแรกที่เข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ รอบนี้ก็แน่นอนครับการมีสามสีแบบนี้ก็คือมันต้องจับมือกับอะไรไปไม่ได้นอกจากรถคันนี้ครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นั่นเอง แน่นอนครับในตัวของสเปคแน่นอนมันจัดเต็มอยู่แล้วหน้าจอนะครับ ไม่บอกไซส์แล้วกันแต่ว่าคาดว่าหน้าจอประมาณ หกจุดแปด นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นแบบ ทู เค นะครับ เป็น อี หก นะครับ เป็นจอ Samsung นั่นเองครับ ก็มีความละเอียดที่สูงพอสมควรนะครับ อยู่ที่ประมาณ ทู เค นะครับ แล้วก็ความลื่นไหลนะครับ โอเคมาก จากที่สัมผัสแรกเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็ ที่สำคัญครับ ไม่เป็นจอโค้งด้วย โอ้โห อันนี้คือ นี่หลายคนต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอนครับ ว่ามันเป็นจอแบบเรียบ นอกจากนี้นะครับ ในเรื่องของตัวสเปคก็คือมีชิป วี ทู นะครับ เป็นตัวแรกก็คือทำให้ในเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับการถ่ายภาพนั้นดี มาดู ยู ไอ ยู ไอ นะครับ ก็เป็นแบบเดียวกับ vivo นะครับ มือถือ vivo ทั่วไปเลยนะฮะ แล้วก็ยังสามารถที่จะรองรับการซูมได้สูงสุด ยี่สิบ เท่านะครับ ถ้า ยี่สิบ เท่าเนี่ย ผมก็ประมาณว่ามันเหมือนกับ vivo เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าโหมดการละลายหลัง โหมดกลางคืน โหมดกีฬาอะไรต่างๆเนี่ย โหมดต่างๆการถ่ายภาพเนี่ยมีให้ค่อนข้างครบอยู่แล้วตามสไตล์ vivo แล้วก็รวมไปถึง อ่าตัววิดีโอนะครับ ก็จะมีระบบกันสั่นมาให้ด้วย มาดูกันว่าวิดีโอนะครับ มันทำได้กี่ พิกเซลดี โอ้โห แปด เค ได้มากขนาดนี้ แล้วก็ยังมาพร้อมกับโหมด Super Moon ด้วย โหมด Super Moon ก็คือการถ่ายดวงจันทร์นะครับ มันจะมีการซูม นั่นเอง โดยประมาณแบบนี้ มันจะขยายพระจันทร์นะฮะ ส่วนเรื่องของขุมพลังความแรงนี่แทบไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ Qualcomm Snapdragon แปด Gen สอง นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับแรมนะครับ สิบหก กิก แล้วก็ความจำติดตัวอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ อาจจะดูน้อยไปหน่อยแต่ว่า ก็ถือว่าเป็นมือถือที่มีราคานี้ก็ถือว่าราคาทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังรองรับการชาร์จไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้เดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลง เราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของภาพตัวอย่างกันดีกว่าครับ แล้วเดี๋ยวตัดมากลับมากับเรื่องของราคากันครับ เอาละครับ ตอนนี้จะเป็นการทดสอบลองซูมนะครับ จากจากระยะ ศูนย์จุดหก นะครับ ของ iQOO 11 นะครับ เราจะซูมเข้าไปถึงล้อแม็กของ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันหน้านะครับ ก็ตอนนี้ภาพนั้นอาจจะเบลอๆบ้าง ตอนนี้ขออนุญาตโฟกัสนิดนึง ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ห้า เท่านะครับ แล้วก็ หก เจ็ด แปด นะครับ เก้า สิบ นะครับ อยู่ได้ สิบ เท่าแบบนี้นะครับ ก็ถามว่าภาพแตกไหมแตกอยู่ครับ แต่ว่าระยะที่ไม่แตกนะครับ มันจะมีสองช่วงนะครับ ก็คือระยะ ห้า เท่านะครับ เมื่อกี้ประมาณ ห้าถึงหก เนี่ยครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เจ็ดจุดสี่ นะฮะ ก็โอเคถามว่ามันมีการช่วยในเรื่องของระบบโฟกัสด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นมือถือตัวหนึ่งที่มีเรื่องของกล้องที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพดีอยู่ประมาณหนึ่งนะฮะ อันนี้ให้ลองเป็นน้ำจิ้มก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นการถ่ายวิดีโอนะครับด้วย iQOO 11 นะครับ แบบปกตินะครับ อันนี้เรายังไม่ได้มีการละลายหลังเกิดขึ้นนะครับ แต่ผมเห็น toggle ตัวหนึ่งนะครับ คือมันสามารถที่จะซูมเข้าได้สูงสุด สอง เท่านะครับ แล้วก็ยังห่างออกได้แบบนี้ก็คือเท่ากับซูมได้ สอง เท่านั่นเอง และถ้าเป็นโหมด Portrait นะครับ ก็จะละลายหลังได้แบบนี้นะครับ โดยสามารถละลายได้สูงสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า นั่นเองครับ โดยแน่นอนครับ ในคลิปนี้เราก็ขอสรุปสั้นๆนะครับ หลังจากสัมผัสสั้นๆแล้ว แม้ว่าเราจะไม่ได้เล่นเกมหรือทำอะไรทั้งสิ้นกับ iQOO 11 นะครับ แต่ว่าภาพออกมานั้นก็ถือว่าตอบสนองการทำงานได้ค่อนข้างดี แล้วก็ในเรื่องของซอฟต์แวร์ต่างๆ กับการทำงานกับชิป บี ทู นั้นถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ความลื่นไหลถือว่าโอเคมาก ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเหลือแค่เรื่องของระบบปฏิบัติการที่คุณจะรับได้หรือเปล่ากับ FunTouchOS เวอร์ชันล่าสุดที่ตอนนี้มันเป็นเวอร์ชัน สิบสาม แล้วสำหรับ iQOO 11 นะครับ อย่างไรก็ตามครับราคาของมันนะครับก็อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งเปิด pre-order แล้วตั้งแต่วันนี้นะครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมไปกดสั่งซื้อที่ออนไลน์ได้นะครับ แต่นี้ผมเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับ ระหว่างที่เมื่อกี้คุณเห็นนิ้วผมผ่านผ่านไป คือผมนั้นกดให้ตัวของ enhance เสียงให้กลับเข้ามาที่ตัวผมมากขึ้น เสียงก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วน Review ตัวจริงนั้นจะเป็นอย่างไร รอติดตามชมในเร็วๆนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้า จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นรอติดตามชมนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ